เดียว นี่ สบายดี มื้อนี้สปูได้เลี้ยงงัว เพราะว่าพ่อกับแม่ของสปูไปเสียหญ้ามันต้นอยู่ไร่พู้นแหละ เฮาก็เลยได้เลี้ยงงัวเนาะบ่มีไผอยู่เถียง กำลังปล่อยงัวปล่อยควายไปหาเลาะเลี้ยงเนาะ งัวมันย่านชนเนาะหัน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 อยากชนกันเลยทุกคนเว้ายังบ่สุดความเนาะ งัวเถิกสองคู่เนาะ มันก็เลยแบบจูงยากแน่ มันอยากซนกันแน่จูงผิดคู่ก็ซนกันอึกกระทึกอยู่ มันเป็นง่ายเนาะทุกคนเลย ให้สปูปล่อยเลี้ยงตามลำพังนี่ก็ ต้องได้เลี้ยงเทื่อละสองโตวนี่แหละเลี้ยงรวมกันก็ซนกันอึกกระทึกลึกน้องเนาะทุกคน แวงเนาะงัวน้อยมันจะย่านงัวใหญ่ทุกคนเบิ่งนี่ โอ้ย ตัวหนึ่งตัวหนึ่งไปก่อน ตัวหนึ่งไปหลัง ชปูจูงมาผูกไว้เนาะ มันจูงภาพกันบ่ได้ ตัวนั้นบ่แม่นของนะบ่ ผูกงัวไว้สองตัวจูงเข้าคันนาสองตัว จะเลี้ยงใส่คันนี่แหละ มันจัง อิ่มไว้เนาะ งัวน้อยกับงัวใหญ่มันอยากย่านย่านกันเนาะ มันอยากซนกันเลยทุกคน ต้องได้จูงจับเสือกตลอด เพราะว่ามัน เพ้อแป๊บหนึ่งมันจะกัดกกเข่าเลย หามันย่านมันอยากถอยเลย ตัวหนึ่งไปก่อนตัวหนึ่งไปหลังเนาะนั่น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  งัวน้อยนี่เพ้อบ่ได้เนาะงัวอยู่ทางหน้านี่ แดดจังสีเข้า เขียวไว้เนาะทุกคน กินยาพร้อมระแวงพร้อมยันแต่ งัวเถิกใหญ่ซนเนาะทุกคน อีกอย่างงัวน้อยตัวนี้มันก็เลือกหญ้าแน่ เข้านาให้นี่มีแต่หญ้าทุกคนปีนี้บ่งามเนาะ บางๆ นาให้นี่ก็หากระดับแล้วหวังใดนี่ แดดแจ้แดดแจ่งทักไอดี ทั้งย่านงัวทึกใหญ่ซนทั้งเลือกหญ้ายามได้เด้สิอิ่มเนาะ เห็นแต่สี่โค้งเกเรอยู่ นับกระดูกกระคู งัวอิ่มแล้วเขาก็เอามาผูกไว้เนาะทุกคน ผูกไว้เลยก็ เอาตัวที่เขายังไม่ทันจูงนี่ เอาไปหาเลาะกินหญ้าต่อเนาะ จูงไปจูงมาอยู่นี่ บางทีก็ลงเงินป่าเข้าพร้อม คะน้ามันน้อยมันอยากลงป่าเขาได้งัว อยากดื้อแน่พี่น้องเลย เลี้ยงงัวแล้วเข้าป่ามาหาหน่อไม้ไว้แกงกินเที่ยงเนาะทุกคน หน่อไม้ยามนี้บ่สู้มีปานใด มันอยากขึ้นเหี่ยวมันสิได้ เป็นโตะเข้าเลยเนาะ มื้อนี้ได้อาหารดีเนาะพี่น้องนี่คือหน่อไม้ไร่โอ้หน่อไม้ไร่ออกเลย แซ่บที่สุดก็คือหน่อไม้ไร่ ยุงกับพ่อยุงมันก็ถึกแล้ว เก็บผักขี้แยงไปใส่แกงหน่อไม้ก่อนพี่น้องเลย แซ่บๆหอมๆเลยเนาะ สปูแกงหน่อไม้แล้วแล้วพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อสปูกินข้าวคนเดียวเนาะเพราะว่าอยู่เที่ยงคนเดียว นี่ แกงหน่อไม้ไล่พร้อมใส่กับหน่อไม้บง ได้บ่หลายปานใดหน่อไม้ไล่ก็เนาะเพราะว่า นาของสปูมันบ่มีก็หน่อไม้ไล่หลาย มันก็ได้ได้น้อยหนึ่งมาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้นำกัน อยู่คนเดียวกินข้าวคนเดียวไอ้กระสุบหน่อไม้เมื่อเช้านี่ นี่มามา นี่มา ไปพี่น้องเมื่อวันนี้เอาละคลิปสปูมาฮอนี่ก็สิขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อสบายดี